เทศบาลนครเชียงราย สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงราย สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงราย ลงนามแสดงเจตจำนงขับเคลื่อนสู่เมืองแห่งกีฬา วันที่ 8 ธันวาคม 2566 นายสมพร ใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย นางรัตนา จงสุทธานามณี ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงราย นายวันชัย จงสุทธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย และนางชญานันท์ เชื้อศิริถาวร ผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงราย ร่วมกันลงนามในเจตจำนงเพื่อขับเคลื่อนจังหวัดเชียงราย ไปสู่การเป็นเมืองแห่งกีฬา เชียงรายสปอร์ตซิตี้ ณ ห้องลีลาวดี โรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย ซึ่งการลงนามครั้งนี้ทุกส่วนมุ่งหวังที่จะให้จังหวัดเชียงรายเป็นเมืองแห่งกีฬาโดยสมบูรณ์แบบ ทั้งเรื่องตัวนักกีฬา การแข่งขัน การส่งเสริมทุกคนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และกระตุ้นเศรษฐกิจทางด้านกีฬา ก้าวไกรนิวส์ รายงาน